ดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวอีสานที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้ รอท่านบางกบนะครับ มาอุดหนุนที่สวนครับ มาดู แปลงกระหล่ำดอกครับผม ตอนนี้ท่านว่าจะจะมาอุดหนุนครับ ท่านจะเอาไปขายที่ตลาด ตลาด แถว อำเภอหมู่บ้านใกล้เคียงครับผม ครับผลงานกระหล่ำดอกครับ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันครับผม อยู่อยู่นี่ก็ประมาณรวมๆประมาณสี่ห้าพันดอกได้ครับผม เพิ่งขายไปแล้วได้ร้อยสองสองสามร้อยดอกครับผมยังเหลืออีกเยอะเลยครับ เพิ่งขายได้ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับผม ของจำนวน ครับดอกใหญ่ครับ ดอกธรรมชาติ ดอกไม่เล็กไม่ใหญ่มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันไปครับผม ในปีนี้ปลูกเยอะเป็นพิเศษ ปลูกเยอะเลยครับผม ครับผมไปเอารถมาขนครับผม ขนไปขายกับแม่ครับ ไปขายที่ต่างอำเภอครับ พี่น้อง ชีวิตต้องสู้ครับ ตนเป็นตนอะไรเป็นที่พึ่งของตนครับ แต่เฮียตโนนาโถครับผม ช่วยช่วยกันครับ ผมช่วยกัน นี่ครับดูครับ ช่วยกันทำมาหากิน บักพร้าวขูดให้เรียบร้อยแล้ว บักพร้าว
เอามาใส่ถุง
ผมก็ได้ไปเอารถมาก่อน
เอาถุงมาใส่มือหน่อย ใส่ถุงใส่เอาถุง
ก็มีดอกไงดอกหน่อยปนกันครับผม
ไม่ใส่มือ
เดี๋ยวเจ้า
นั่นน่ะรักดอกมันออก
นี่เบิ่งที่เราดอกไงแถวนี่ หนึ่งสองสามสี่นี่โซนสี่อันนี้ อันนี้ปลูกก้อนเขานี่ สี่ดอกไง ก็นี่เตรียมการได้เลยครับนี่ครับ เราเตรียมการไปเลยครับเราปลูกบักพริกซับเลยครับย่านไหนก็ได้เก็บบักพริกต่อเลยครับผม อ่า ได้ปลูกกะหล่ำดอกแล้ว ขายกะหล่ำดอกแล้วก็ได้ขายบักพริกต่อเลยครับผม พอได้บักพริกก็ปลูกบักอื้อต่อครับซับกันเลย สุดยอดครับ บักพริกก็ขึ้นแล้วนี่บักพริกก็เริ่มแตกก้อแล้ว ขายกันมาลอกกับดอกแล้วก็เลยต่อบักพริกเลย ต่อพริกก็ไปต่อบักอื้ออีก นี่ครับพริกก็ปลูกแล้วไปแล้วนี่พริกหาพันต้นครับ พริกก็ขายดีครับพริกเกิดเงินดีเพราะครับกระลำดอก อันนี้อันนี้ปลูกใหม่ ค่าหญ้าค่านี่ไถบ่ได้นี่ อิหยังก็ไป อืม หมู่เขาก็ว่าหมู่เขาว่าบ่คือเอาแต่กะหล่ำดอกมาขายอย่างเดียวคือบ่เอาอันขนมีหยังก็เอามาขายนำเพิ่นว่า เอาไว้เออก็มีบักบวบมาละ เพิ่นว่า มีหยังหลายๆอย่าง
บวบก็มีหั่น
ผักกาดอยู่ไสผักกาดบ่ทันได้เก็บบ่
อากาศที่หน้าบ่ได้เก็บ บ่พริกนั่น ก็มี พริกอยู่ในถุง
เออ ก็เอาไปใส่เอาใส่ถุงไปนะเอาบ่เอาเอาใส่รถไปเลยใครใครใส่ขายเอาใส่ถุงไปเลยไหม
เออ บ่เขาไปจกใส่ถุงในรถ
เออใส่ถุงในรถก็ได้ ให้มันมีหลากหลายหน่อยเนาะ ให้มีหลายอย่าง บักหอยมีเนาะไปงูบักหอยบักหอยดีเฮงดีเนาะบักหอยงูขายบักหอยน้ำเนาะไม่พอเนาะแม่นบ่ มีมีไผ่หุ่มน้ำเฮงดีนี่บักหุ่มไผ่หุ่มเขาใส่คือกันบักข้าวน้ำหอมหมู่นี่ ขายอะไร ขายขายได้หลายอย่างครับ